นี่รักน้อง รักน้อง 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 โอ้ รักน้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 โดนแม่เหมยเตะบ่ล่ะ โดนแม่เหมยเตะบ่ <laughs> อาจอมบุญ อาเจพืช อาจอมบุญเจพืช อาจอมบุญเจพืช จะเล่นกับพ่อ จะเล่นกับพ่อ หาที่เล่น หาที่เล่น เอ้ย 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 ไม่ได้ไหม นี่ลูกกลางที่เลยนี่ เปิดประตูเลย เด็กที่มีความสุข เด็กที่มีความสุขที่สุด เกดมา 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 มา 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 มาเร็ว มา มาเร็ว มา โอ้โห วิ่ง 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 วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก สวัสดีจ้า สวัสดีครับ จอมบุญ มีอะไรลูก มีอะไร โอ้ สวัสดีจ้า น้องโผ น้องหนู น้องหนู หนูเลี้ยงน้องพ่อ หนูเลี้ยงน้อง เลี้ยงไปเลย เดี๋ยวดู ดู ดู มุด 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 สายมุด ดู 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 แม่เกดมาแล้ว ไป ไป ไปเลย ไป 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 มา เกดมา มา มา มาเลย มา มา <coughs> มาเก็ตมา มา มา มาเก็ตมา มา มาละ มา มาเก็ตมา มาเก็ตมา มาบุญ มาละ มา มันดีดโดนท้องน้องนั่นละ วิ่ง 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 ออกมาแล้ววิ่งอย่างเดียว ออกมาแล้ววิ่งอย่างเดียว เข้าไปบ้านนี่ก่อนเลย เข้ามาเลย ออกมาแล้ววิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว ไปแล้ว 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 เวลาจะเข้าบ้านนี่จะทุลักทุเลมาก จะทุลักทุเลมาก นี่ครับ ความเป็นอยู่ของช้างของเราที่นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ นี่คืออ้อยที่เราเตรียมไว้ให้น้องช้างทานนะครับ แล้วก็อาหารการกินของน้องช้าง น้องช้างทุกเชือกจะอยู่กับธรรมชาติที่นี่นะครับผม ซึ่งเป็นธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นเพื่อน้องช้างโดยเฉพาะนะครับ เนี่ยครับ เป็นพื้นที่กว้างของม้าลายใบบุญนะครับ เป็นพื้นที่เพื่อน้องช้างโดยเฉพาะเลยนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านในการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เรา ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปทุกๆ ท่านนะครับผม ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนครับ ชมคลิปของเราแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone. สวัสดีครับผม